สวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ โต้ง ฟางซิ่งครับ นี่ก็เป็นการเคลื่อนย้ายครับ เคลื่อนย้ายขบวนที่ 2 ครับ นี่ก็อัปเดตให้เบิ่งครับเด้อ บางท่านก็ขอมาครับว่าการขนย้ายแบบใดครับ ผมจะใส่รถยนต์นะครับ ใส่รถยนต์ลากพ่วงครับ สาลี่ลากพ่วงครับ เป็นสาลี่อเนกประสงค์ครับ ที่จะแก่เฟืองก็ได้ครับ เข็นฟางในทุ่งก็ได้ครับ ถอยฟางในทุ่งก็ได้ ถอยฟางไปขายก็ได้ แล้วก็ขนย้ายครับ ขนย้ายรถได้ครับ ส่วนนี้ก็เป็นเชือกครับ เชือกที่ติดไปนำครับ เชือกก็เป็นของหงส์แทรกเตอร์ครับ นี่ครับเป็นเสื้อผ้าเป็นบางส่วนครับ เพราะว่าผมขนย้ายสี่เที่ยวครับ สี่เที่ยวก็ค่าใช้จ่ายเอาประมาณ 10,000 ครับ ประมาณ 10,000 รวมค่ายากค่ากินครับ น้ำมันเที่ยวละ 2,000 ครับ ระยะทางนครสวรรค์ไปปักธงชัยนี่ก็อยู่ที่ 300 โลครับ 300 โล ผมก็ตีไปโลละ 3 บาทครับ โลละ 3 บาท สำหรับเพื่อเพิ่นที่ถามเนาะว่ามีแหนบบ่ครับ มีแหนบ แหนบนะครับเด้อ มีแหนบข้างละสี่ห้าตัวครับ ข้างละสี่ห้าตัวก็ใส่แหนบฝั่งละสองชุดครับ ฝั่งละสองชุด เป็นแหนบยาวครับ เป็นแหนบยาว เป็นแหนบยาวนะครับเด้อ ก็พยายามบ่ให้มันสั่นครับ พยายามบ่ให้มันสั่น บ่ให้กล้องสั่น ตัวนี้ครับเป็นชุดตัวรวมเฟือง กระจายเฟือง ย้ายเฟืองครับ ก็กระจายฟาง รวมฟาง ตากฟาง แล้วก็ย้ายร่องครับ ได้สี่อย่างครับ ส่วนตัวนี้ครับ ได้แค่ตัวเดียว ได้อย่างเดียวครับ นี่เป็นตัวที่กลับฟางครับ กลับฟางอย่างเดียว นี่ครับ นี่ก็ส่วนการส่องถ่ายครับ ระบบไฟครับ ก็โอเคครับ ก็โอเค อ้าว มีไก่ย่างด้วย มานี่ มา มา มาเร็ว มาเร็ว นี่ครับ มีไก่ย่างครับ เตรียมไว้ครับ เตรียมไว้ นี่ครับ ผมก็พยายามบ่ให้มันสั่นนะครับ บ่ให้มันสั่น ถือว่าถือไม้กันสั่นได้ก็สั่นคือเก่าครับ หรือว่ามันของถืกบ่ครับ ราคา 300 มันถืกบ่ <laughs> เด้อล่ะ ไก่ย่างครับ ไก่ย่าง ผมว่าผมมีไก่ย่างอยู่ แม่นอีหลีครับ มาเนี่ย มา มา เอิ้นแบบบ้านครับ เอิ้นแบบบ้าน นี่ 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 อันนี้ อ่ะ นี่เร็ว จุด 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 มา เอ้า โอ้ มีสองตัวนั่นนี่ มาเร็วเลย มา มา มานี่เร็ว อ่ะ อ่ะ อันนู้น อ่ะ มาเร็ว เร็ว มาเร็ว เอา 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 เอาลง เอา โอ้ นี่ อันนี้เนื้อ เนื้อ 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 แซ่บ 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 เนี่ย เอา เอา ปั๊บ ไปแล้ว โอ้ย ลืมดึง ดึงออกมาทันครับ ดึงออกมาเบิด เอา กาแฟมาแล้วครับผม เจ๊ไก่มาแล้ว ก็มีทั้งอันข้าวต้มขนมครับ ก็เป็นกาแฟครับ เอ็มร้อยกาแฟ เปิดอะไร จะเอาอะไร เปิดประตูป่ะ
เปิดที่วางแก้วค่ะ
เอ้า ตัวนี้ไม่ได้กิน เดี๋ยวเอาอันนั้นให้กิน เดี๋ยวนะ เอาเอาอันนั้นให้
เปิดให้หนูก่อน เปิดให้หนูก่อน
ร้อน ร้อนใช่ไหมน่ะ
ไม่ร้อนหรอก แต่มันหนัก
เอา เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวให้ตัวนี้กินเอาละครับตัวนี้ก็เป็นการอัปเดตให้เบิ่งครับ ก็ยันเบิ่งหลายได้ก็สิวิ่นหัววิ่นหน้าวิ่นหัวนะครับ วิ่นหน้าวิ่นหัวครับนี่ก็เป็นการเป็นสรีระพ่วงครับ ชุดที่แล้วไปสองคันครับนี่ท่านี้ก็เหลือ อีกสองเที่ยวก็เป็น เทรลเลอร์ครับเทรลเลอร์สองอันครับแล้วก็เป็นเครื่องอัดฟางอีกเที่ยวหนึงครับก็คือว่าเหลืออีกสองเที่ยวครับ